เสียงอ่าน status จากเพจดังตินวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 เนื้อหา เพื่อนๆสู้โควิดกันนะฮะ อดทนนะฮะ หวังว่ามันจะดีขึ้นนะฮะ ถ้าคุณเคียดแค้นใครสักคนสะสมเอาความ อาฆาตมากเข้า จนกระทั่งกายเกร็งอย่างต่อเนื่องและหลั่งสารมืดออกมาท่วมร่าง คุณจะหน้ามืดตัวมืด คัดแน่นไปทั้งอกทั้งใจ และรู้สึกเหมือนมีเขม่าวควันดำเป็นสายๆแผ่ออกมาจากตัว ในหัวไม่มีเรื่องอื่น นอกจาก วนเวียนคิดเอาคืน อยากทำร้ายจิตใจหรือทำร้ายร่างกายของผู้ ที่คุณต้องการให้เขาสำนึก นั่นเรียกว่าเป็นภาวะของอกุศลธรรม ยิ่งอยู่กับมันนานขึ้นเท่าไหร่ คุณจะยิ่งจุกอกทึบแน่น และคิดร้ายต่างๆนานามากขึ้นเท่านั้น เพียงเอะใจ ไม่มองว่านั่นเป็นแค่อารมณ์โกรธ ไม่ใช่แค่ความคิดร้ายๆจากมนุษย์คนหนึ่ง แต่มอง ใหม่ว่าคุณกำลังกลายเป็นปีศาจเป็นวิญญาณร้าย ภาพชีวิตณ ขณะนั้นจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะ รู้ว่าร่างกายแบบมนุษย์เป็นเพียงฐานที่มั่นของความเป็นมนุษย์ แต่จิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องอยู่กับความเป็นมนุษย์ก็ได้ ชั่ววูบของการเกิดสติเห็นว่า ตนเองกำลังกลายเป็นวิญญาณร้าย คุณค่อยมีแก่ใจปรารถนาที่จะ สลายวิญญาณร้ายจาก ร่างมนุษย์นี้เสียได้ ก่อนจะกลายเป็นวิญญาณร้ายของจริงที่ไม่อาจสลายร่าง หนีกำเนิดของตัวเองได้พ้น แทนการพยายามให้อภัยหรือแกล้งยกโทษให้ใคร ด้วยใจที่ยังหวงความพยาบาทไว้ ขอให้ลองนึกถึงตัวเองในฐานะวิญญาณบาปที่ไม่มีแก่ใจสละบาป ออกจนหมด ยังคงค้างความอาฆาตที่ปลดเปลื้องไม่ได้ วูบแห่งการมีสติสลดสังเวชภาวะ อันเป็นปัจจุบันของตัวเอง คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณทางจิตว่า ถ้าตายเดี๋ยวนี้ก็ไปไม่ดีเดี๋ยวนี้ ขึ้นสูงไม่ได้แน่ เพราะยังมีไฟคอกจิต ยังมีน้ำหนักบาปถ่วงจิตให้ติดหล่มหลุมดำอยู่ เห็นเช่นนั้นจะค่อยมีแก่ใจจริงๆที่จะ ละลายพยาบาท สลายความผูกใจ อันเป็นเงื่อนปมไร้สาระเหมือนของหยอกเล่น แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ลงนรก หรือไปสู่ความเป็นเปรตกันยาวๆได้จริงๆ นาทีที่เกิดประสบการณ์คลายปมพยาบาท สละความโกรธออกจากใจได้เป็นปลิดทิ้ง คุณจะรู้จักความโล่งความเบา ความส่องสว่างที่แผ่รัศมีไร้ขอบเขตออกมา นั่นเองคือความเป็นจิตวิญญาณอีกดวงที่ไม่เหมือนเดิม เมื่อนั้นจึงรู้ชัดว่ากุศลจิตต่างจากอกุศลจิตขนาดไหน เหมือนเป็นคนละคน เป็นคนละวิญญาณอย่างไร หากมีต้นทุนธรรมเพียงพอจะพิจารณาต่อไปว่า กุศลธรรมไม่ใช่ความบังเอิญ ต้องอาศัยจิตที่มีสติ มีปัญญาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ปัญญาธรรมแบบพุทธก็ตามมา ค่อยๆสืบทราบค่อยๆเรียนรู้ว่า จิตไม่ใช่ตัวเดิมได้ตลอด แต่เป็นภาวะที่เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ปรุงแต่งใหม่ไปได้เรื่อยๆ สังเกตเห็นเป็นขณะๆได้เรื่อยๆ นั่นเองจิตวิญญาณแบบพุทธจึงเกิดเต็ม และนั่นเองคือสิทธิ์ในการเข้าถึงธรรมอันคู่ควร โปรดติดตามเพจดังตินในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ ประเทศไทยสู้ๆฮะ ก็เอาใจช่วยกันนะฮะ